ตอนนี้ค่ะอาจินั่งอยู่ภายในตัวรถของ Ford Ranger เอ็ม เอส อาร์ ที จะพาท่านผู้ชมทุกท่านมารับชมตัวรถกันค่ะ ภายในห้องโดยสารค่ะของ Ford Ranger เอ็ม เอส อาร์ ที ค่ะ ที่จะให้ทุกคนได้รับชมกันค่ะ ด้านในก็จะเป็นตัวหน้าจอแสดงผลข้อมูลการขับขี่ จอสีดิจิตอลแบบนี้เลย ขนาด แปด นิ้วค่ะ ตัวนี้รองรับเมนูภาษาอังกฤษและเมนูภาษาไทยค่ะ สามารถใช้งานได้สะดวกค่ะ สามารถตรวจการเข้าเช็คระยะค่ะ ระดับน้ำมันเครื่อง ระบบการใช้งานภายในตัวรถต่างๆค่ะ ไม่ว่าจะเป็นระบบการขับขี่ที่มีมาให้เลือกถึง หก โหมดค่ะ โหมดปกติ โหมดประหยัดค่ะ โหมดลากพ่วง โหมดถนนลื่น โหมดโคลนล่อง แล้วก็โหมดทรายค่ะ สามารถเลือกการใช้งานได้ เพราะว่าพละกำลังแรงม้าเขามีมาให้ถึง สองร้อยห้าสิบ แรงม้า แรงบิดอยู่ที่ หกร้อย นิวตันเมตร มีให้เราเลือกฟังก์ชันขับเคลื่อน สี่ ล้อแบบ Full Time ค่ะ เพราะว่ามันมีตัว โฟร์ เอ มาให้ใช้งานด้วย เป็นระบบขับเคลื่อน สี่ ล้อแบบอัตโนมัติในตัว Ford Ranger เอ็ม เอส อาร์ ที ค่ะ พวงมาลัยค่ะ ก็จะเป็นสไตล์ในของ Ford เอ็ม เอส อาร์ ที เลย มีตัว center ตรงกลางที่เป็นสีฟ้าค่ะ ด้านบน แล้วก็เดินด้ายที่เป็นสีน้ำเงินด้วย ทางฝั่งของตัวปุ่มมัลติฟังก์ชันการใช้งานค่ะ ฝั่งด้านขวาจะเป็นการใช้งาน การเลือกตั้งค่าการเดินทาง การตั้งค่าของตัวรถ การดูการเข้าเช็คระยะต่างๆ ก็สามารถเลือกจากบริเวณด้านขวาได้เลย ทางฝั่งด้านซ้ายจะเป็นตัวระบบล็อกความเร็วอัตโนมัติตามคันข้างหน้า มี Adaptive Cruise Control ให้ มีรักษารถให้อยู่ในเลน รักษารถให้อยู่ในช่องทาง เตือนและหน่วงพวงมาลัยเมื่อรถออกจากช่องทาง มีลิมิตการขับขี่ค่ะ เราสามารถตั้งค่าการใช้งานได้ การตั้งค่าของตัวรถมีให้เราเลือก ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติเนี่ยไม่ทำงานนะก็จะมาตั้งค่าการใช้งานได้ เพิ่มเสียงลดเสียง แล้วก็ระบบสั่งการด้วยเสียงค่ะ ด้านหลังของพวงมาลัยทางฝั่งด้านขวามาพร้อมกับไฟเลี้ยวไฟสูง ด้านซ้ายจะเป็นตัวการปัดน้ำฝนค่ะ และหน้าจอกลางที่เราจะพาทุกคนไปรับชมค่ะ จอกลางเนี่ยจะให้มาเป็นหน้าจอกลางขนาด สิบสอง นิ้วในตัว Ford Ranger เอ็ม เอส อาร์ ที ค่ะ ตัวนี้ตัวกล้อง สามร้อยหกสิบ องศามีมาให้ใช้งาน เพื่อใช้ในการขับขี่ไม่ว่าจะเป็นการออกตัวหรือว่าการใช้งานที่เราจะต้องถอยเราก็สามารถใช้งานได้ การลากจูงสามารถใช้งานได้นะ เพราะว่าแรงบิดเขาให้มาถึง หกร้อย นิวตันเมตร ก็สามารถใช้งานลากจูงได้ค่ะ แรงม้า สองร้อยห้าสิบ แรงม้าใช้งานได้สะดวกเลย ระหว่างฝั่งของด้านล่างตรงนี้ก็จะมีระบบแอร์อัตโนมัติ สามารถปรับอุณหภูมิแยกอิสระซ้ายขวาได้เลย เพิ่มความแรงพัดลมได้เลยค่ะ ไม่ได้ใช้เราปิดได้เลยนะ ปิดด้านนี้ได้เลย แล้วก็ความแรงพัดลมก็สามารถเปิดการใช้งานได้ รองรับ Apple CarPlay Android Auto ค่ะ เชื่อมต่อสมาร์ทโฟนแบบระบบบลูทูธ เวลาเราเปิดตัว Google Map ในสมาร์ทโฟนของเราค่ะ ก็ขึ้นบริเวณหน้าจอตรงนี้ให้ด้วย ก็ใช้งานได้สะดวก เวลาเราจะหาพิกัดตัวรถ หรือว่าใช้งานของแอปพลิเคชันของ Ford Pass Connect ก็สามารถใช้งานได้สะดวกเช่นเดียวกัน สามารถใช้ตัวเครื่องหลักของเราค่ะ แชร์ตัวแอปพลิเคชัน Ford Pass Connect ค่ะ ให้ใช้งานกับตัวรถเนี่ยได้ถึง สิบ เครื่องเลย ก็สามารถเลือกใช้งานได้ค่ะ มาที่ฝั่งด้านล่างตรงนี้ค่ะ สิ่งอำนวยความสะดวกค่ะ ก็จะมีแท่นชาร์จ wireless charge แบบไร้สายให้ มีพอร์ต ยู เอส บี พอร์ต Type C ให้ค่ะ เกียร์จะเป็นเกียร์ไฟฟ้าค่ะ Electronic Shifter ตัวนี้ก็จะสามารถใช้งานได้สะดวก ในตัว Ford Ranger เอ็ม เอส อาร์ ที จะมีแผ่นเพจด้านล่างค่ะ ตัว Ford Ranger เอ็ม เอส อาร์ ที แต่งเพื่อความสปอร์ตในตัวรถให้ด้วย เบรกมือไฟฟ้าค่ะ ระบบการจอดค่ะ ตัวถอยจอดก็จะมีให้เราได้ใช้งาน เวลาเรากดปุ๊บ มันก็จะมีขึ้นสัญญาณเตือนระยะจอด เราสามารถเปิดปิดการแจ้งเตือนตรงนี้ได้ มีตัวระบบ ป้องกันการลื่นไถลของรถ Auto Start Stop มีมาให้ แล้วก็โหมดการขับขี่ที่ให้ดูไปเมื่อกี้ หก โหมดค่ะ ประหยัดปกติลากพ่วงค่ะ โหมดถนนลื่นต่างๆ แล้วก็ยังมีทางฝั่งของตัว โหมดทราย แล้วก็โหมดการใช้งานของตัวการขับเคลื่อนที่เป็นโคลนร่องด้วย ก็จะมีให้เราเลือกใช้งานค่ะ อยู่ที่ว่าเราเลือกใช้งานแบบไหน พอเรากดโหมดขึ้นมาปุ๊บ มันก็จะมีตัวกล้อง สามร้อยหกสิบ องศาให้เราดูด้วยว่าเนี่ยพื้นที่ที่เราใช้อยู่เนี่ยเป็นพื้นเรียบหรือว่าพื้นขรุขระตามการใช้งานก็จะมีให้เราได้ดูค่ะ ที่เท้าแขนเป็นหนังสีดำเดินได้ จริงๆอ่ะมันเป็นเดินด้ายสีน้ำเงิน นี่เดินด้ายสีน้ำเงิน ช่องเก็บของตรงกลาง มี power outlet charge ให้ได้ใช้งานค่ะ นี่ มาต่อกันที่ฝั่งของผู้โดยสารด้านข้างกันบ้างค่ะ ตรงด้านนี้เราจะเห็นตั้งแต่ตัวหัวหมอนลงมาด้านล่างตรงนี้เลย ตรงนี้จะมีตัวฟอนต์ เอ็ม เอส อาร์ ที ค่ะ สีขาวตัดสีฟ้า เดินด้ายบริเวณพนักพิงหลังตรงด้านนี้ที่เป็นสีน้ำเงิน แล้วก็ทางฝั่งด้านในตรงนี้จะเป็นหนังกลับ จะเป็นวัสดุแบบหนังกลับ แล้วก็วัสดุด้านข้าง ตรงด้านนี้จะเป็นหนังค่ะ สีดำ สามารถเลือกปรับการใช้งานของเราได้เลย มีเบาะด้านหลังให้ ฟังก์ชันในการใช้งานของตัวเบาะ ตรงนี้ก็ใช้งานเป็นแบบระบบไฟฟ้าได้เลย ทั้งผู้โดยสารแล้วก็ทางด้านคนขับด้านหน้าค่ะ ด้านหน้าฝั่งด้านนี้ค่ะ นี่บริเวณคอนโซลด้านหน้าสามารถวางของได้เยอะนะ ตรงนี้ก็จะมีลวดลายแบบรังผึ้ง มีคอนโซลที่เป็นสีเทาค่ะ นี่ก็จะมีสีเทานะ เทาดำ ข้างล่างตรงนี้ก็จะเป็นช่องวางของ กล่องเก็บเอกสารเก็บคู่มือค่ะ ด้านนี้ก็จะมีช่องใส่วางของวางขวดน้ำวางแก้วน้ำ ตัวเปิดฝากระโปรงห้องเครื่องยนต์จะอยู่ทางด้านซ้ายค่ะ ตัวนี้จะเป็นระบบการแจ้งเตือนเนาะ นี่ภายในตัวรถเนี่ยยังมีถุงลมนิรภัยเพิ่มความปลอดภัยให้ทั้งหมด เจ็ด ตำแหน่งด้วย ย้อนต่อกันที่ด้านบนค่ะ ยังไม่หมด ทางฝั่งด้านบนตรงนี้ที่บังแดดให้มาเป็นสีดำขนาดใหญ่ มีตัวกระจกให้เราได้ใช้งานค่ะ เพื่อคุณผู้หญิงและคุณผู้ชายที่ต้องการใช้งานด้วย มีให้เราได้ใช้ ไฟส่องสว่างภายในห้องโดยสาร ช่องใส่แว่นด้านบนค่ะ กับวัสดุด้านในดีๆ แบบนี้มาเลย กระจกมองหลังตัดแสงอัตโนมัติค่ะ อย่างที่บอกไปว่าถุงลมนิรภัยมีมาให้ทั้งหมด เจ็ด ตำแหน่งค่ะ ระบบการขับขี่ความปลอดภัยมีมาให้เยอะไม่ว่าจะเป็น Traction Control ระบบเบรก เอ บี เอส อี บี ดี Adaptive Cruise Control มีมาให้เราได้ใช้งานด้วยในตัว Ford Ranger เอ็ม เอส อาร์ ที ค่ะ และเดี๋ยวอาจีจะพาท่านผู้ชมทุกท่านไปสรุปด้านหน้าตัวรถของตัว Ford Ranger เอ็ม เอส อาร์ ที คันนี้กันค่ะ